อ่า มาต่อนะครับ ต่อไปก็ เออ นี่ฮะ ได้ยินเสียงไหมครับ เสียงซอมบี้ นี่ก็เป็นขวานนะครับ แมวไว้ตัดไม้นะครับ นะ พาไปดูซอมบี้นะครับ ไหนวะ เสียงอยู่ไหนวะ อ่า เสียงก็อยู่ทางขวามือเรานะครับ ผมได้ยินอยู่ เอ๊ะ ไหนวะ โอเค ผมมั่วนะฮะ แต่เสียงมันก็มาจากทางขวาจริงๆ โอเค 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 อ่า เราก็ได้ เอ๊ะ เหมือนอยู่ใกล้ๆนี้ไงไม่รู้ เสียงอ่ะ น่ะ มีแมงมุมด้วย ได้ยินไหมครับ เสียงเต็มบ้าน อือหือ นี่อ่าน ในสุดเราก็เจอนะ ถ่านนะ ใช้ได้ ใช้หินขุด ใช้ไม้ขุดก็ได้ ใช้ จอบหินก็ได้ นะครับ นี่ครับ ตีถ่านแล้วเราก็ได้เวลด้วย ได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับ อี เอ็กซ์ พี นี่ทำอะไรได้นะ ก็เอาไปอัปเกรดอาวุธ เอ้ย เสียงเต็มบ้านเต็มเมือง ขุดไปเรื่อยๆหน่อยเช้านะ เดี๋ยวหมดคลิปนี้ก็ ไปกลับสู่บ้านเดิมนะฮะ บ้านนี้ก็ปล่อยล้างไว้นะฮะ พอดีเพิ่งได้ไมค์จากพี่ก็ ก็เอามาเล่น หาอะไรอยู่วะผม อ่า โอ้ย รำคาญเสียงเหลือเกิน ซอม ซอมบี้เต็มบ้านนะแม่ เสียงแม่งดังเหลือเกิน บ้านก็ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะได้เนื้อมาแล้วเราก็กินนะวิธีการกินคลิกขวาค้างเนี่ยก็จะจึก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  ก็ถ้าเนื้อควายนะเขาให้ตั้งสี่เลยเนี่ย สี่สี่น่องไก่นะครับ สี่น่องไก่แค่นี้ เดี๋ยวต่อไปก็พาลงเหมืองนะครับ อ๋อ เช้าจังหวะ ยังอีกเนาะ งั้นขอไปฆ่าแกะเลยแล้วกัน เนี่ยบ้านนี้ อ่าเช้าดีนะหกโมง เนี่ย เออผม เล่นมานานนะครับ <laughs> ครับผม <laughs> เนี่ยครับพระอาทิตย์ดูจากพระอาทิตย์ก็ได้นะมันจะเช้าหรือไม่เช้าดูจากพระอาทิตย์ก็ได้ เฮ้ยเก็บไปเก็บไปฝากบ้านครับบ้านไม่มีใช้ ดอกบัวบ้านไม่มีใช้นะ <laughs> พอดีบ้านขาดแคลน โอ้ยหมู เอาให้หมดครับเราไม่เหลืออะไรไว้ให้เขาครับเราจะเนี่ย ใช้ดาบฆ่าก็ได้ใช้มือฆ่าก็ได้มันได้เหมือนกันนะ พูดง่ายนะใช้อะไรฆ่าได้ครับ ถ้าจุดไฟเผามันเลยเราก็ได้เนื้อเนื้อเผามาเลยนะ แต่มันโหดร้ายไปนะ เนี่ยลักษณะเหมืองมันก็เป็นอย่างเงี้ยโอ้โอ้ยไอรอน อ่าเรา โอ้ย เกือบตก แม่ง ไอหมูเวน เนี่ยอัวก็ เนี่ย เดี๋ยวก็ ตอนแรกยังเห็นแกะอยู่เลยแกะหายไปไหนหมดไม่รู้ โอ้ยี่สิบอัน ค่าทีรวยเนื้อยี่สิบอัน วัวมันก็ให้เยอะนะครับเราสามารถเอานมจากวัวได้ด้วยอ่าเดี๋ยวทำไงเดี๋ยวดูนะ นั่นแกะบ้านเราขาดแคลนแกะ ต้องฆ่าไม่ได้ต้องฆ่ายังไงก็ต้องฆ่าครับไม่ได้ครับ มันไม่ได้ครับ เนี่ยฆ่าให้หมดนะอย่าเหลือ อย่าเหลือแม้แต่ตัวเดียว คนดูบอกจะไม่เหลืออะไรไว้กินเลยนะหมูต้องฆ่าหมดครับ ไม่เหลือ เห็ดแดงบ้านเราขาดแคลน ไม่ได้เราขาดแคลนหมดทุกอย่างครับบ้าน ตีมั่ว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  เมื่อไหร่มันจะตายไปนะฮะ ตึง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  ตึงตึง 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 เอาละเราก็กลับบ้านเรานะครับ กลับบ้านเก่าเลยนะ นะฮะ อันนี้สามารถปีนได้นะถ้าเป็นแบบถ้ามันมีไม้อยู่นะ อ่านี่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 ปีนปุ๊บอ่าเราก็สามารถปีนได้ ต้องใช้กรรไกรตัดนะถึงจะเอาไปได้ทุบทุบเงี้ย อ่ามันไม่ได้นะ เราทุบมันไม่ได้ เฮ้ยโอ้โห เอาเอา วิธีหาเมล็ดข้าวนะเผื่อหาไว้ก่อนเลยหนึ่งทีก็ตีหญ้าพวกนี้ไปเนี่ยเห็นไหมมันก็ได้มาละ อ๋อ กลับบ้านเก่าครับไม่ได้ต้องกลับ ตึงตึงตึงเออลืมไปบอกไว้เกมนี้วิ่งได้นะครับกด ดับเบิลยู สองครั้ง พร้อมกระโดดมันจะเร็วขึ้นนะ ดูดูดูอ่ะลองวิ่งธรรมดากับกระโดดนะฮะ ดึงอ๋อ มันก็เร็วขึ้นนะ ไว้ไปมาราธอนที่ไหนนะค่อยวิ่งเอา นะครับก่อน ก่อนในนั้นนะบ้านเราอยู่ไหน เรามีเดินทางนี้เดี๋ยววะ ผิดทางแล้วมั้งเนี่ย ขึ้นภูเขาไปดู อ่านี่ทะเลทรายใช่ไหม อืมมันก็มี เกมนี้มีหลายนั่นนะฮะนี่ก็ทะเลทราย มันเป็นแบบ บางที่ บางที่ก็เป็นป่านะฮะ ป่ารก แบบ เหมือนป่าอเมซอนนะฮะ มีแมวเป็น ก็แล้วก็ป่าเงี้ย ป่าธรรมดาทั่วไป แล้วก็ทะเลทราย แล้วก็มีเอ่อป่าสีม่วงนะฮะ เป็นแบบ ป่าของเห็ดนะฮะ มีไฟตรงนี้ แล้วบ้านกูล่ะ นี่นั่นก็หมานะ เราก็เอากระดูกไปให้มันได้นะ แล้วมันจะเป็นพวกเรานะฮะ นี่ถึงบ้านเราแล้ว นี่สำรวจ อ่า สำรวจบ้านดีกว่า นี่บ้านของคุณโยนะฮะ ดูว่าเปิดไป โอ้